สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง Layout กันนะคะ ก็อย่างแรกก็คือเราจะมาดูความหมายก่อนนะคะว่า Layout เนี่ยคืออะไรค่ะ ก็ Layout เนี่ยถ้าเราเรียกอีกอย่างหนึ่งมันก็คือ View Group นะคะ ส่วน ยู ไอ Element เช่นพวก Button พวก Text View เราจะเรียกมันว่า View นะคะ โดย View Group หรือ Layout เนี่ยคือพื้นที่ที่เอาไว้ใส่ View หรือว่า ยู ไอ Element พวก Button เนี่ยนะคะ ซึ่งพวก View เนี่ยก็คือส่วนที่ใช้ติดต่อกับผู้ใช้ เช่นเวลาที่ผู้ใช้ใส่ข้อมูลลงใน Edit Text หรือว่ากด Button ต่างๆนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง สมมติว่าเราสร้าง ยู ไอ Interface โดยสมมติว่ามันอะตรงนี้เนี่ยเป็น activity หนึ่งเนาะ ก็คือปกติแล้วถ้าสมมุติว่าเรามองพวก layout ต่างๆ เนี่ย เราสามารถมองมันเป็น hierarchy หรือว่าลำดับชั้นได้นะคะ โดยในตัวอย่างนี้เนี่ย เราให้ linear layout เป็น layout ที่ที่เอาไว้ครอบพวก ยู ไอ element ทั้งหมดเนาะ โดยที่ linear layout เนี่ย มันก็จะประกอบไปด้วย view ตรงนี้และ view ตรงนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถซ้อนมันได้อีกนะคะ ก็คือในนี้เราจะซ้อน relative layout เข้าไปอีกทีนึง ซึ่งใน relative layout เนี่ย ก็จะมี view อื่นๆอีกนะคะ ค่ะ ทีนี้ถ้าเราเปรียบเทียบได้ว่า view group เนี่ย คือผนัง โดยที่ ยู ไอ element หรือว่าพวก view ต่างๆ เนี่ย มันคือหน้าต่างนะคะ โดยที่เราสามารถตอบสนองหรือว่า interact กับหน้าต่างได้ เช่น เราสามารถเคาะหน้าต่าง มองออกมาจากหน้าต่าง หรือว่ากิจกรรมอื่นๆนะคะ ค่ะ ต่อมาเรามาดู layout ต่างๆนะคะ โดยในที่นี้จะขอยกตัวอย่างมาบางส่วนเนาะ จริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านั้น ค่ะ ตัวแรกนะคะ linear layout นะคะ linear layout เนี่ย ปกติแล้วเราจะเรียงมันในแนวนอนหรือว่าเรียงกันในแนวตั้งนะคะ โดยเราจะใช้ผ่านคำสั่ง orientation นะคะ โดยจะเลือกว่าเป็น horizontal หรือ vertical เนาะ ค่ะ ก็จะยกตัวอย่างในส่วนของ coding นะคะ ตอนนี้เราก็จะมายกตัวอย่างการใช้ linear layout โดยจะเริ่มจาก orientation แบบ vertical ก่อนนะคะ หรือว่าในแนวตั้งเนี่ยค่ะ ตอนแรกเราลองยกตัวอย่าง เช่นสร้าง edit text แล้วกัน อันนี้ให้เป็น match ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยอยากให้เพื่อนรู้จักกับ match parent กับ wrap content ก่อนนะคะ wrap content เนี่ยก็คือสมมุติว่าเราสร้าง edit text หรือว่าไอตัวที่สามารถพิมพ์ข้อความลงไปได้เนี่ย ก็คือถ้าสมมติว่าเราให้ text size มันขนาดเป็น สามสิบ ดี พี wrap content เนี่ยก็คือเราจะให้มันเป็นไปตามขนาดของ ไอ ยู ไอ element ที่เราสร้างมาโดยกำหนดขนาดเนี่ยค่ะ ในที่นี้มันก็จะเป็นมันก็จะกว้างตามที่เราสั่งเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ถ่าย text size ก็คือมันจะเป็นขนาดแบบ default นะคะ อันนี้ก็ใส่ hint เป็น true แล้วกัน ค่ะ เพื่อนๆก็จะเห็นนะคะว่าเวลาที่เราสร้างไอตัวใหม่ๆขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเรียงกันเป็นแนวแกนตั้งเนาะ ก็คือเรียงกันลงมา subject หัวข้อ button เนี่ย ถ้าเราไม่เพิ่มขนาดอะไร มันก็จะเป็นแบบขนาด default ของ button นะคะ หรือว่าไอ้ปุ่มเนี่ย ค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่อง layout weight กันนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าในไอ้ compose email เนี่ย เราใส่ layout weight เข้าไปนะคะ ค่ะ มันก็จะกินพื้นที่ที่เหลืออยู่นะคะ ถ้าสมมติว่าเรากำหนด weight sum ขึ้นมาเนาะ ก็คือสมมติว่ามันเป็นสาม ก็คือมันจะกินพื้นที่ มันจะคิดว่าตรงนี้เนี่ย กินไปหนึ่งนะคะ ถ้าตรงนี้ก็มันก็จะขนาด อ่ะ เห็นไหมคะ ถ้าตรงนี้ล่ะ ค่ะ ก็จะเห็นว่ามันกินพื้นที่เท่ากันเลยเนาะ เพราะว่าเราให้ weight เป็นสาม ก็คือถ้าสมมติว่าตัวนี้เป็นสอง มันก็จะกินไปสองนะคะ เห็นไหมคะ ในที่นี้ก็คือเรา เราไม่ต้องไปกำหนด weight sum เนาะ ก็คือให้ไอ้ body ไอ้ compose email หรือว่าตัวเขียนเนื้อหาเนี่ยของอีเมลเนี่ย มันใช้ขนาดที่เหลืออยู่ ค่ะ ทีนี้นะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าเราต้องการให้ compose email เนี่ย มันอยู่บนสุด บนตรงนี้ แล้วก็อยู่ติดฝั่งซ้ายเนี่ย เราสามารถใช้คำสั่ง gravity ได้นะคะ ก็คือเป็นการบอกให้มันขึ้นมาข้างบนก็ใช้ top ค่ะ เราก็จะได้ละตามที่เราสั่ง ค่ะ ทีนี้เราต้องการให้ปุ่มเนี่ย มันไปอยู่ฝั่งขวามือเนาะ เราก็สามารถทำได้โดยการใช้คำสั่ง layout gravity นะคะ ค่ะ ก็คือว่า ถ้าสมมติว่าเราใช้ layout gravity เนี่ยก็คือมันจะเคลื่อน element ไปทั้งหมดเนาะ แต่ถ้าเราใช้ layout ก็คือมันจะมันจะหมายถึงการกำหนดภายในนะคะ เช่นไอ้ตรงนี้เนี่ย ไอ้ compose email เนี่ย ไอ้ text ตรงนี้เนี่ย ก็คือมันก็คือภายในของ edit text นะคะ อ่ะ เราลองอันนี้ก็ได้ ถ้าสมมติว่าให้อันนี้เป็น สามสิบ ดี พี นะคะ โดยเรากำหนด เราลองกำหนด layout gravity ให้มันขึ้นไปอยู่ center ดูก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะไปอยู่ตรงกลางนะคะ ก็อันนี้ก็คือ layout gravity ก็คือมันไปหมดเลย ไปทั้งอันตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของแบบ orientation แบบ vertical นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นตัวอย่างของ horizontal นะคะ horizontal เนี่ยอาจจะเป็นพวกปุ่ม panel ต่างๆ เช่น ให้มันเป็น button แล้วกัน ค่ะ อันนี้เราอาจให้มัน gravity หรือว่าไอตัวข้างในเราเป็น center เนาะ ก็คือมันจะให้ทั้งไอสองตัวนี้เป็น center ค่ะ ก็ถ้าสมมติว่าเราเพิ่มปุ่มเข้ามาอีก ค่ะ มันก็ทีนี้เราสามารถใส่สีให้มันได้ เช่น background นี่ก็เป็นตัวอย่างแบบ horizontal นะคะค่ะ ต่อมานะคะ relative layout relative layout เนี่ย จริงๆแล้ว relative เนี่ย มันแปลว่าเกี่ยวข้องกัน โดยที่เราจะให้แต่ละ view เนี่ย มัน มันจะมีkeyword ที่บอกว่าสมมตินะคะ อันนี้ view A view B view C เราจะมีคำสั่งที่สามารถบอกได้ว่า view A เนี่ยมันอยู่ข้างบน view B โดยที่ view B เนี่ยอยู่ซ้ายมือของ view C แบบนี้นะคะ ต่อมาเราจะมายกตัวอย่าง relative layout กันนะคะ ก็สร้างนี้ขึ้นมาก่อน ก็อย่างแรกก็ อันนี้เราจะให้มันเป็นใส่ first name โอเค ทีนี้ก็สร้างมาแล้วนะคะ ก็ค่ะ ทีนี้นะคะ เวลาที่ <coughs> เราจะสั่งว่าให้ last name เนี่ย มันอยู่ใกล้ๆ first name เนี่ย ก็คืออย่างแรกที่เราต้องทำก็คือเราต้องสร้าง ไอ ดี ขึ้นมาก่อนนะคะ เช่นเราจะให้อันนี้เป็น last name edit text อีกตัวข้างบนก็เป็น first name edit text เนาะ first name ค่ะ แบบนี้นะคะ ก็ทีนี้เราอาจจะสั่งคำสั่งว่าให้มันอยู่ขวามือของ first name อ่ะ มันก็จะอยู่ขวามือของ first name แล้วเนาะ ทีนี้ลองให้ไอ้ตรงนี้ ทีนี้ก็ ก็คือเรา ก็คือเราให้อันนี้เป็น center นะ เพราะว่าเราอยากให้ first name กับ last name เนี่ย มันอยู่ตรงกลางของหน้าจอเลยนะคะ ก็ทีนี้ก็เราอาจจะให้มันเป็น margin end ยี่สิบ dp ก็คือให้มันห่างกัน ยี่สิบ dp นะคะ end หรือว่าอันนี้ใช้ margin end หรือว่าอาจจะเป็น right แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็มีความหมายเดียวกันเนาะ ทีนี้เราสร้าง edit text อีกตัวหนึ่งขึ้นมา ให้มันเป็น user name ค่ะ ก็ลบอันนี้ก่อน ค่ะ ทีนี้นะคะก็คือ เราจะให้ไอ้ username เนี่ย มันอยู่ข้างล่างของ first name กับ last name เนาะ เราก็ทำได้โดยการที่เราสั่งให้มัน below อ่ะ layout below first name แบบนี้นะคะ มันก็จะอยู่ข้างล่าง first name กับ last name แล้วเนาะ ก็คือเลือกตัวใดตัวหนึ่งในการบอกมันว่าให้มันอยู่ข้างล่างตัวไหนนะคะ แต่จริงๆมันก็มีความหมายเดียวกัน ถ้าเป็น last name ก็มันก็จะเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันก็อยู่ข้างล่างไอ้สองตัวนี้เหมือนกัน password ให้มันอยู่ข้างล่างของ user edit text เนาะ ก็ทีนี้ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น password นะคะ จริงๆ เราสามารถใส่ input type เพื่อบอกว่าให้มันเป็น password แบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ใส่อะยกตัวอย่างนะคะว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ใส่ input type ค่ะ ทีนี้เรามาลองอ่ะทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่ใส่ไอ้ type เนี่ย ว่าแบบมันเป็น password เนี่ย มันก็จะมองเห็นแบบนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ เราจะใส่ input type ของ password เนี่ย เป็น password นะคะค่ะ ทีนี้ก็ลองดูกันว่ามันจะขึ้นเป็นจุดๆแบบที่บอกไหมอ่ะทีนี้เราก็ใหม่ค่ะ ก็จะเห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นเป็นจุดๆแบบที่ควรจะเป็นแล้ว ค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆของการใช้ relative layout นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ constraint layout constraint layout เนี่ย มันใช้สำหรับแก้ไขปัญหาการสร้าง U I interface ที่ซับซ้อน ยกตัวอย่างเช่นหน้าแรกของเรานะคะ เนี่ย ก็คือเรามี linear layout แล้ว เราก็ซ้อน relative layout ไปอีก ถ้าสมมติว่าเรามี layout อีก ไปเรื่อยๆ เนี่ย มันจะเรียกว่ามันเป็น interface ที่ซับซ้อน แล้วก็เราต้องใส่ layout หลาย ๆ ตัว หรือว่า view group เนี่ย หลาย ๆ ตัวเนาะ จากที่เรามี layout หรือว่า view group หลาย ๆ ตัวเนี่ย ก็คือ constraint layout เนี่ย สามารถลดปริมาณ view group มันลงได้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทดลองใช้ constraint layout กันนะคะ ก็คืออย่างแรกก็คือให้เพื่อนๆแก้ไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็น constraint layout เนาะ ก็มันก็จะขึ้นมานะคะ ถ้ายังไม่มีก็ให้เข้ามาดูตรง module app เนาะ ก็คือมันเราต้องใส่ตรงนี้ก่อนนะคะ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะ เริ่มแรกเนี่ย เราจะพูดถึงพวก widget เนี่ย constraint widget เนี่ยคืออะไรนะคะ ก็คือ สมมติว่าเราเลื่อนตรงนี้ให้มาอยู่ตรงนี้เนี่ย มันก็จะมาติดกับฝั่งซ้ายนะ ก็คือมันจะเป็น อ่ะ ถ้าเรามาดูตรงนี้ก็คือมันจะบอกว่า layout constraint start เนี่ย มันจะเริ่มต้นที่ parent หรือว่าไอตัว constraint layout ของเราเนี่ย parent ของเราก็คือ lay ก็คือ constraint layout เนาะ ก็ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราคลิกมาตรงนี้ก็คือ เราก็จะได้ว่ามันอยู่ตรงกลางพอดีนะคะ ทีนี้เราลองแก้ไขดูมันก็จะ มันก็จะมีค่าเท่ากันนะคะ ถ้าผมว่าทำอย่างนี้ แต่ถ้าเราให้มัน margin จากฝั่งซ้ายมือออกมาเนี่ย ก็คือก็จะเห็นว่ามันก็จะขยับออกมาอีกเนาะ ถ้าเป็น สิบหก มันก็ขยับมาอีก สามสิบสอง ขยับมาอีก ค่ะ เราจะพูดถึง ดี ฟังก์ชันของมันที่เหมือนกับ relative layout นะคะ ก็คือ ปกติแล้วถ้าสมมติว่าเราอยากให้ ไอ้ button เนี่ยมันอยู่ข้างล่างของ text view เนาะ เราก็จะใช้คำสั่ง below อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ในนี้ก็คือเราจะลาก ตัวไอ้ข้างบนเนี่ย ไปใส่ตรงข้างล่างตรงนี้เลยเนาะ ก็ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราต้องการให้มันห่างเท่าไหร่ เราก็มาแก้ไขตรงอันนี้เอา ก็คือตรง constraint widget เนี่ยว่า top margin เนี่ยมันต้องเป็นเท่าไหร่ ถ้าสมมติว่าแก้เป็น สิบหก ค่ะ มันก็จะห่างจากไอ้ text view เนี่ย สิบหก สามสิบสอง ก็ สามสิบสอง ค่ะ ค่ะ ทีนี้มาพูดถึง bias นะคะ ก็คือเนี่ย bias ก็คือไอ้ตรงเนี้ยที่มันเลื่อนๆได้เนี่ย จริงๆเราเราสามารถ ถ้าสมมติว่าเรา ให้มันเป็นศูนย์มันก็จะไปชิดขอบ ไปชิดริมนี้เนาะ ถ้า เราก็สามารถกำหนดได้นะคะว่าให้มันเป็นเท่าไหร่อ่ะ โดยถ้าสมมติว่าเราจะแก้ไขเป็นแบบเขียนใน เอ็กซ์ เอ็ม แอล ก็คือเราจะแก้ตรง horizontal bias เนาะ อ่ะ ศูนย์จุดห้า ก็คือ ห้าสิบ ทีนี้สมมติเราต้องการให้ button เนี่ยอยู่ตรงกลางของหน้าจอเราก็ทำได้โดยการ คลิกอันนี้ขึ้นไปแล้วก็ ตรงนี้ลงมาเนาะ ทีนี้มันก็จะอยู่ตรงกลางแล้วนะคะ ก็คือเราก็เลื่อน bias ได้ว่าจะให้มันอยู่ตรงไหนตรงไหนเท่าไหร่ ค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ไฟล์ที่อัดเกี่ยวกับพวกเรื่องต่อๆมาหลังจากที่ เราลอง ใช้ bias เนี่ยมันหายไปเนาะ ก็คือเราต้อง เดี๋ยวมาดูเรื่องต่อมากันเลยก็คือ เราจะมาเริ่มกันที่ guideline นะคะอ่ะ ให้เพื่อนๆกดตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วก็เลือกเป็น vertical guideline นะ guideline เนี่ยก็คือเราสามารถบอกได้ว่า อ่าให้มัน ให้มันเป็นตัวกำหนดว่าเราต้องการให้ ยู ไอ element ต่างๆเนี่ยก็คือมันห่างจาก เท่าไหร่ มันห่างจากตรงไหนเท่าไหร่บ้าง ก็คือถ้าสมมติว่าในกรณีที่เรามี มี button หรือว่ามีพวก ยู ไอ ต่างๆเนี่ยเรามีหลายๆตัวเนาะ ก็คือเราสามารถสร้าง guideline ขึ้นมาให้มันกำหนดว่าตรงนี้เนี่ย ให้ห่างเท่าไหร่เท่าไหร่ เช่นตรงนี้ ห่างจากตรงนี้ โดยเราสามารถสร้างมัน ขึ้นมาได้เพิ่มอย่างตรงนี้ให้มันอยู่ประมาณตรงนี้เนาะ ก็ เราก็สามารถใช้ guideline ช่วยได้นะคะ Guideline ก็ จะใช้ประมาณนี้เนาะ ก็คือ เวลาเรากดตรงนี้เนี่ย เราสามารถให้มันบอกเป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าให้มันบอกเป็นระยะห่างที่เหลืออยู่จากตรงนี้ หรือว่า เป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าเป็นระยะห่างจากฝั่งซ้ายมือก็ได้ ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ guideline นะคะ ต่อมาเรามาดู barrier กันนะคะ ก็คือ barrier เนี่ย มันเป็นก็ เราจะสร้าง button มาก่อนเนาะ ก็คือ ถ้าเราเวลาเราจะใช้ barrier เนี่ย เราจะให้ เราจะให้แบบมี ยู ไอ element ตัวหนึ่งเนี่ย ไปอยู่ใน barrier นะคะ ก็คือเราจะให้มันเป็น reference ของ barrier เนาะ เช่น อันนี้เป็น barrier เนี่ย หรือว่าไอตัวกั้นเนี่ย มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ เราสามารถกำหนดทิศทางของ barrier ได้นะคะ ว่าให้มันอยู่ฝั่งไหนของ button หรือว่า ยู ไอ element เนี่ย ที่เราใช้ reference มันเนาะ ก็คือเราจะคลิกตรง barrier ตรงนี้นะคะ ก็ ทีนี้ก็จะเลือก barrier direction ให้มันเป็น button เป็น start หรือว่าเป็น start ก็คือมีค่าเท่ากับ left นะคะในนี้ ก็เป็น top ก็มันก็จะอยู่ข้างบน ค่ะ ต่อมานะคะเรามารู้จักกับ ค่ะ ต่อมานะคะ เรามารู้จักกับ กลุ่มกันนะคะ ก็คือ เราสร้างกลุ่มมาก่อน นี่สร้าง text view มาสักสามอันเนาะ สมมติให้ text view หกอยู่ฝั่งนี้ ไปที่ตรงนี้อยู่กับตรงนี้ แล้วก็ให้มันอยู่ห่างกันตรงนี้ ทีนี้กลุ่มนะคะ ก็คือเวลาที่ เราสร้าง text view มาสามอันนี้เนาะ ก็ให้มัน ใส่ลงไปในกลุ่มแบบนี้ ก็คือ คลิกที่กลุ่มนะคะ เราสามารถตั้งให้มัน มองเห็นก็คือ visible invisible ก็คือให้มันหายไปเนาะ ก็คือมองไม่เห็น แต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นกรก็คือ อาจะเห็นว่ามันหายไปเลยนะคะ ก็คือมันจะต่างกันเนาะ ทีนี้จะถามว่ากรุ๊ปมีประโยชน์อะไรนะคะ ก็คือเวลาที่สมมติว่า เราสร้าง button ขึ้นมา สร้าง button มาก่อน กรุ๊ปเนี่ย อย่างเช่นเวลาที่ เรา ต้องการ เช่นสมมติว่าให้ user กดปุ่มนี้ แล้วแบบ text text view พวกนี้เนี่ยหายไปนะคะ ก็คือ ยกตัวอย่างนะคะ ก็คือ button อันนี้ก็เป็นชื่อตั้ง ไอ ดี เป็น hide button แล้วกันค่ะ ทีนี้มาตรง main activity เนาะก็ hide button set on click listener ให้ group ไอ ดี group นะคะ group visibility ให้ view เอาเป็นก้อนแล้วกัน ก็คือ ถ้าสมมติว่ากดปุ่ม hide ก็คือให้ไอ้ text view พวกนี้หายไป หลังจากเปิด virtual device มานะคะ เราลองกดปุ่มดูว่ามันจะหายไปจริงไหมอ่ะ มันก็จะหายไปทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของการใช้กลุ่มนะคะ ต่อไป Frame Layout นะคะ Frame Layout เนี่ย ปกติแล้วมันจะใช้สำหรับวิวที่วางทับซ้อนกัน ก็ถ้าสมมติว่าไอตัวสีส้มๆตรงนี้เนี่ย เป็น view group หรือว่า layout เนาะ โดยที่เราสร้าง โดยที่เราสร้างไอตัวตัว ยู ไอ element หรือว่าพวก view ต่างๆ เนี่ย ถ้าเรายิ่งเพิ่มมันมา มันยิ่งทับกันไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาลองใช้ Frame Layout กันนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะเลือกรูปมาจาก unsplash dot com เนาะ ก็คือเราจะเอามาใช้สำหรับเป็นตัวอย่างของเรานะคะ ก็ ตรงนี้เป็น Frame Layout นะคะทีนี้เราอย่างแรกก็คือเราจะใส่ image view ก่อนเนาะ ก็คือ match match อ่ะ ทีนี้นะคะ หลังจากใส่ image view แล้ว ก็คือ เราต้องเรียกใช้รูปที่เราโหลดมานะคะ โดยอย่างแรกเราจะเอารูปที่เราโหลดมาเนี่ยไว้ในนี้เนาะ ก็จะทำการเปิด show in Explorer นะคะ ก็เข้ามาใน Drawable เราก็จะเอารูปที่เราเพิ่งโหลดไปเมื่อกี้เข้ามาใส่เนาะ เลือกเอามาวางไว้ใน Drawable ที่เราเปิดมาเมื่อกี้เนาะ หลังจากนั้นเราก็ source นะคะ เลือก source แล้วก็ Drawable รูปชานเมื่อกี้ก็ให้มันเป็น scale type เป็น center อันนี้เป็นเป็น orientation แบบ vertical บี จี แล้วกัน เปลี่ยนตรงนี้เป็น บี จี นะคะ เพราะว่าเราแก้ไขชื่อแล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้รูปมานะคะ ทีนี้คือต่อมาเราจะสร้าง text view มาวางทับนะคะ เป็น background อ่ะ ทีนี้เราก็จะใส่ gravity เอา gravity ให้เป็น center อ่ะ มันก็จะอยู่ตรงกลางนะคะ ทีนี้เราจะใส่ text ให้มันเป็นชื่อผู้ถ่ายนะคะ ก็ทีนี้เราจะใส่ไอ้ text เนี่ย ให้มันเป็นชื่อคนถ่ายเนาะ ก็คือตอนนี้มันยังจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าปกติแล้ว text color เนี่ยมันจะเป็นสีดำเนาะ เพราะว่าเราใช้ background สีดำมันก็เลยมองไม่เห็น ทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ เอ๊ะอ่ะ ค่ะ ทีนี้
แล้วหนูมากินได้เลย
ค่ะ ทีนี้นะคะ เราจะให้มัน ให้ตัวอักษรมันอยู่ center เนาะ ก็เป็น gravity นะคะ ที่ข้างในก็ อ่ะ เป็น photo by นี่ก็เป็นตัวอย่างการใช้ Frame Layout นะคะ ก็คืออย่างคือตอนแรกเนี่ย ปกติแล้วถ้าเราสร้าง Image View ขึ้นมาเนี่ย ก็คือมันก็จะวางทับ Frame Layout ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราสร้าง Text View มา Text View มันก็วางทับ Image View อีกทีเนาะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราสร้าง Button มาเอาเป็น click for more center ค่ะ ทีนี้ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็คือถ้าสมมติว่าเราสร้าง button มาอีก มันก็จะทับกับ text view อีกทีนะคะ โดยมันจะอย่างที่เราบอกเนาะก็คือมันจะซ้อนทับกันเป็น layer layer ไปนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆของการใช้ Frame Layout เนาะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ต่อมา Coordinatorlayout นะคะ Coordinatorlayout เนี่ย ปกติแล้วเราจะใช้กับเวลาที่เราสร้าง ยู ไอ Interface ที่มันที่มันมีแอนิเมชันยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะคะ ก็คือเวลาที่เราเลื่อนเลื่อนลงเนี่ย ก็จะรูปหมาก็จะย่อขนาดลง